ไทเกอร์มานี่
ต้องทำแบบแม่
มา มา มาเร็วมาเร็ว มา เอ้ยของใครวะ ของใครวะ มาเร็ว นี่ของใครวะ ไทเกอร์มาไทเกอร์มานี่เลย ไทเกอร์มา ดึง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 ไทเกอร์ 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 มา มานี่ มาเร็ว ทำไม ปากเธอติดนุ่นเนี่ย โอ้โหหิ้วนุ่นไปนู่นเลยนะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม มาเร็ว
บอกเธอในทุกๆวันและเวลา ทุกเสี้ยวนาทีและทุกชั่วโมงที่ผ่านผ่านตลอดชีวิตก็คงไม่หมด
เออโทนนั้นติ
จะอยู่และรอฟังมันไหม
โอเค
ถ้าช่วงนี้รัน ไม่รู้รอกัน ได้ไหม
อันนี้โน้ตหักใช่ไหมอ่ะอันนี้ต้องไกด์ ยกพัดลงผ่านอ่ะลองอีกที
อืม
ลองดูใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมา
แล้วไง
ลงลอยมากมายไปตามสายลมที่พัดผ่าน
เออ
โอ้ยเหมือนกูมีนำทางแล้วมึงแต่หมามึงไม่เห่านี่กูก็ใจชื้นละ
เออถูกต้องนะ
หมาเห่านี่กูอายมากเลยนะ
ถูกต้อง กูช่วยไม่ได้เลยนะอะไรจุดเนี้ยอีนี่ด่าสนั่นนะสนั่นแบบ
ไม่วันนี้กูมาคอหูจมูกกูได้รับคุณหมอบอกว่าหูกูดีอยู่
เออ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 
อ่าโอเค เอาเหี้ยกูเอาหวีหมามึงมาหวีผมเนี่ย พอเลยนะไทเกอร์นะ
เอาใหม่เอาใหม่ตั้งแต่หัว
ลองดูใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมา
ไม่ใช่
ลงลอยมากมายไปตามสายลมที่พัดผ่านอย่างกับความรักที่พูดไปไม่หมดสักที
ช้า แต่มันมีบีผ่านใช่ไหมมันมีตัวอะไรร้องแปลกๆอยู่หนึ่งตัว
กูนี่แหละร้องแปลกๆ
ตัวที่ร้องแปลกๆไม่ใช่บีไอ้นี่
ให้บอกเธอไปก็คงไม่หมด
เออ
จะจดจำได้ทุกคำหรือเปล่า
ใช่แล้วมันเราสลับที่ไงเราจะไปหอนไอ้ตรง
อ่าฮะ
word แทนแต่ตรง
เออ
hook อาจจะกลับมาใช้เสียงจริงเพราะมันเป็นโทนโทนผู้หญิง
เอาหอน
ให้บอกเธอไปก็คงไม่หมด จะจดจำได้ทุกคำหรือเปล่า ต้องใช้เวลา อีกตั้งมากมายที่ เธอได้ยินเป็นเพียงส่วนน้อยในใจ ตลอดชีวิตก็คงไม่หมดจะอยู่รอรอฟังมันไหม เธอชั่วนิรันดร์ไม่รู้รอกันได้ไหม
ก็ที่เดิม
ฝากเพลงนี้ให้ไปถามเธอ ดู อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีอยู่หรือเปล่า
ตัวเดิม
เธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียว ยังรอฉันแค่คนเดียว
จะ
เธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอก ให้รู้ที
เนี่ย เพราะว่าฉันลอง F
ไม่เธอขึ้นให้ฉันฟังก่อนสิว่าฉันต้องไปตามเธอดีกว่า
อ่า
เนี่ยดูมึงกูตั้งใจจดมากเลยเห็นไหมนะ มาหามึงแล้วเนี่ย
ทำไมอะ
ฉันยังเป็นคนที่รักเธอ
เออ
หมดใจ ฉันยังได้แต่คิดถึงเธอเรื่อยไป
อ่ะอย่างเงี้ยเพลงควรซ้อมเพลงโน้ตง่าย
ฉันยังดู
ลง
รูปถ่าย
ลง
ที่เราฉีกไกล
ลง
อยู่ทุกวัน
อ่ะไอ้
ฉันยังด
เออู
รูป
ลง
ถ่ายที่เรา
ลง
ฉีกไกล
แล้วก็คันที่เดิม
อยู่ทุกวันได้แต่คิดแล้วก็สงสัย
ฝั่งนี้สว่างหน่อยเอาฝั่งนี้มืดหน่อย
อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ให้ไปถามเธอดู อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีอยู่หรือเปล่า เธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียว ยังรอฉันแค่คนเดียว เธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม
เหมือนเดิม
ช่วยบอกคิดถึงฉันทุกเวลาอยู่หรือเปล่า เธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียว ยังรอฉันแค่คนเดียว
ซับ
เธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอก ให้รู้ที
Yeah, yeah, yeah.
โอเค มีแต่ฮึมฮึม
สวยแล้วค่ะ
ฮึมฮึมอะไรเงี้ย <laughs> จะมีแต่ฮึมฮึม
เปลี่ยน เปลี่ยนคือว่า
มีความกังวลไว้ในแววตาเธอเพียงแค่ต้องการและไม่เป็นไร ก็รู้และเข้าใจเธอเก็บออกไป เข้าของฉันในใจทุกความรู้สึกทุกคำทุกความทรงจำทุกสิ่งที่เธอเคยทำ
จะมีโน้ตหักอีก เออจะมีสามลูปที่หักลง
เธอจะคงไม่ต้องการมัน
แล้วคราวนี้จะจ้ำหนึ่ง octave แรก
เธอไม่ต้องบอกหรอกว่าเธอจะลา
อันนี้คือ octave หนึ่งยังไม่นะ hook ขึ้นอีก
เธอไม่ต้องมาบอกหรอกว่ามีน้ำตา
หลบหลบ
ฉันจะนับในใจไปซ่อนไว้ให้ไกลและไม่ต้องกลับมา
แล้วก็เชฟ
ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลา ไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหา Want for you ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
พัด
ขอให้เธอมีชีวิตที่ตามหา ส่วนฉันจะสอนทุกความสุขที่ผ่านมา พอฉันลืมตาขอให้ไม่เจอ ไป ตัวฉันก็เข้าใจจึงอยู่ให้ไหว
แล้วก็ยกขึ้น
เธอไม่ต้องสนใจไม่ว่าได้ยินอะไร ให้เธอเดินไปไม่ว่าจะดังเท่าไรนั่นไม่ใช่เสียงของน้ำตา เธอไม่ต้องบอกหรอกว่าเธอจะลา ไม่ต้องมาบอกหรอกว่ามีน้ำตา ฉันจะนับในใจไปซ่อนไว้ให้ไกลและไม่ต้องกลับมา ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
ปีนปะวะ
ไม่ใช่คนอยู่เพื่อรอวันจากลาไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหา Want for you ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ขอให้เธอมีชีวิตที่ตามหา ส่วนฉันจะสอนทุกความสุขที่ผ่านมา พอฉันลืมตาขอให้ไม่เจอ